สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิมาพามาหาพี่ชายครับ ก็สิหาบ้านก็ อยู่ใกล้บ้านผมพร้อม อยากพี่น้องอยากรู้บ่ครับว่าเพิ่นเป็นผู้ใด คนนี้ที่คน เฝ้าคิดฮอดแล้วก็คิดถึงนะครับเข้ามา จ้าเอ๋
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
เป็นไง้ดีขึ้นไป
ย
เอาเป็นไง
ดีแล้ว โอ้ขอบคุณครับ
คือไปเห็นเหรียญโซ่เสี่ยวโซ่หยังเข้าไปได้บ่
ได้ได้เอามา
เป็นไงจำได้บ่นี่ผู้ใดนี่
จำได้
ผู้ใด
แบงแบง
จำได้แล้วพี่น้องเบิ่งรูปเมียเก่าชีวิต
เรื่องก่อนชีวิต
อันนี้แฟนนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับใครอยู่เกีย
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เออนอนพักผ่อน
ป้าสัว
น้องไป
นี่ครับพี่ไส้ครับพี่เจเจ
เออ
พิธีกรหมอลำเสียงวิหคเก่า
ว่าเก่าล่ะไม่นี่ล่ะเออ
เอาไม่บ่ ว่างบ่แม่ไปใส่
เนี่ยไป
มา บอกเนี่ยเป็นยังไงพี่เจทักทายเนี่ยครับเป็นยังไง
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับบอล เสียงวิหคครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยแล้ว
อยู่คนเดียวก็สบายเลย
สบายเลย พักผ่อนสิล่ะ
แผลก็เศร้าเลยล่ะ
แกเศร้าแล้ว
มึง
เออ
เบิ่งหันมาเบิ่งแผลไกลพี่เนี่ยแผลพี่เจเห็นบ่ไปกี่ปาดจนได้ไห้น้ำเหมือนเด้อ
ไหนน้ำเลยพอน้องไป
ตอนเขาโรงพยาบาลใหม่ๆนะไอเอกยังจะได้กวดกันพุ่นแล้ว
เออ เออได้กอดกันให้เวลาที่
ไห้พุ่นแล้ว
พี่น้องเขาก็ให้ว่าซั่น
ไห้ ซ้ำ แมวเก่าชีวิตคิดว่าสิบ่รอด
อืม
สายมาลุงมาลั่งเต็มเลยตอนอยู่ในโรงพยาบาลนะคอยไปเบิ่งกันนะ
อันหมอใหญ่ว่า4%เด้อว่าซั่นสิรอดเด้อ4%ว่าซั่น เพิ่นว่าล่ะสิให้ก็ได้
เออผมกับไอเอกนี่แบบ
เออกอดกันให้ติ
โอ้ไอเจอยู่หน้าห้องไอซียูน่ะ
เออให้สิอยู่น่ะติเออ
กับแม่พี่เจ
เออเออ
กอดเล่าขันเล่าแบบ
เออเออขันเล่าแล้วติ
เรามานั่งไห้นั่งหยัง
แล้วนั่งให้แม่นอยู่แล้วว่าอยู่
นั่งไห้
อืม
ไอเอกหัวหน้านก
อืมอืม
หัวหน้าก็ไปเบิ่งตลอดเด้หัวหน้าก็ได้
หัวหน้าก็ไปตลอดละได้เงินตั้งบักหลายหมื่น
แม่นครับ
แฟนคลับโอนมาให้นะ
เพิ่ นกะซอย
แม่นเพิ่นซอยอีหลีซอยอีหลี
ช่วงนั้นนี่ เพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปาดอก
บ่ลืมบุญคุณเพิ่นดอกเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปายนะอีหลี
ครับ แต่ก็เต็มร้อย
เต็มร้อยเต็มร้อยแล้วตอนนี้
จำได้เบิดเลย
จำได้เบิดจำได้ทุกอย่างคำบอกคำหยังจำได้เบิด
ขอร้องเพลงให้ฟังได้บ่เพลงหนึ่งได้บ่
โอ้ ย
เอาท่อนหนึ่งก็ได้เอาลองดู
เอาเพลงหยังล่ะ
กุหลาบแดงเอา
กุหลาบแดงกำลังอาง กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้อย่าไล่ลามาหาเช้า
นั่นน่ะโอ้จำได้ว่าตัวอายค่อย
เออคือเก่าอะไรคือเก่าลาลาเอ้ยลูกกา
แต่กี้นี่แต่กี้ไปล่ำน้ำกันก็จะมีแบงค์พี่เอกพี่เจ
น้องไป อืมอืมอืม
สามคนนี่ไปไสนี่คือสร้างเสียงหัวเราะ
แม่น
เนาะคือช่วงนั้นที่เห็นเขา
แม่นแม่นแม่น สั่งเสียง
ถ่ายคลิปถ่ายยังเล่นเนาะ
เออเออ
เนาะแต่ว่า
ฟันเห็นหยังจะมาหาอ้ายนี่
บ้านอยู่ไกลๆเดิบ่ได้อยู่ไกลเดิ
โอ้บ่ได้อยู่ไกลติ
มาอยู่บ้านแฟนมื้อนี้ก็เลยว่าเอ้า
บ่อยู่บ้านแฟนเด้อ
บ้านพี่เจอยู่ไกลๆตัวนี่
เออเออ
ว่าสิมาหาโดนแล้วแต่มันบ่ว่าง
เออบ่ว่างเลยติ
บ่ค่อยว่างแม่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพร้อม
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยัง
ออนไลน์ขายของออนไลน์กับแฟน
ออนไลน์โอ้ขายของออนไลน์กับแฟนโอ้ขายอิหยังล่ะ
แม่นครับ กางเกงยีน
โอ้เกยิงขายดีบ่ล่ะ
ได้อยู่ก็ได้อยู่กำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดบ้าน
พอได้พอหยังอยู่ติ เออเออ
มาอยู่นี่ถาวรล่ะ
เออเออ
น้ำโสม
นี่น้ำส้มเนี่ยที่คนน้ำส้มน่ะลองไป
เดี๋ยวสิมาเล่นนำตลอด
เออมาได้โลด
แบ่งผ่านตลอดเด้แม่งไปซื้อของบ้านนางงอกนางง่วงกับแม่น้ำไก่ตลอด
รู้จักบ้านแล้วล่ะ เออ รู้จักบ้านอะไรล่ะบ่ยากดอก
รู้จักแล้ว
เออ
ซื้อแนวมาตอนมาฝากเล่นเรื่อยๆ
มือผูกแขนก็ ห่านหมอลำก็ตั้งอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะ บอดนกบอดหยังมาเบิด
มันบ่
อืม
มันมาอยู่นี่
เอกมาหนังก็มาเบิด
ป๊าดตัว ขาวอ้วนแล้วเด้เนี่ย
ขาวอ้วนนะว่ามีคนทั่วอายว่าอ้วน
อ้วน ได้ไปหาหมอยังบ่ได้ไปบ่กะ
กลับไป 3 เดือนเทื่อนึง
คือ อ๋อตามเดือนไปเช็คไปตรวจ
เออตรวจ
อ๋อหมอโรงพยาบาลเฮานี่บ่
หมอ
น้ำโสมอุดร
อุดร
หมอโอก็มาหาบ่
หมอโอกก็เจอกันหน้าเวทีหมอลำหมดละ
<laughs> ไปเบิ่งดูอีบ่หมอลำก็ได้
<laughs> ไป
โอ้ยไปหาเรียนใหม่แล้วสู่
บอลลามันหาเล่นไม่ดอกทำไมแต่เล่นมาหาเฮา <laughs> นอกก็ได้
<laughs> มึงเด้อ เว้ากันแบบจำได้เว้าคล่องตอนพี่เจที่ว่า อัน หายใหม่ๆบ่เศร้าใหม่ๆฟื้นใหม่ๆตอนที่ไปร้องเพลงอยู่กูแก้วไปละที่หัวหน้าขึ้นไปกะช่วงนั้นกะยังแบบหลงๆลืมๆอยู่
เออเออเออ เออเออ ลงลืมลง
จำไผก็ยังบ่ได้
ขึ้นไปกับน้ำตาไหลเขาน้ำตีมาให้กับน้ำตาไหลโอ้ยอีตัวเจ้าของนะคือ
นี่ล่ะ
สมเขียวหวานบัดนี้
แต่ว่าก็ ส้มเขียวหวานกินไหม น้องกินไหมเพราะว่ามัน
เอากินไหม
กินไหมกินไหมซื้อมาฝาก
เอาน้องไผ่ว่ากินบ่
เอาเลยจ้ะ
เอาเลยจ้าที่
อ่ะเดี๋ยวอันปิดคลิปก่อนเขาเห็นนั่งคุยกันวันนี้อ่ะ พี่เจเจไก่สวนครับพี่น้องนี่ล่ะเต็มร้อยแล้วเจเจเอาฝากเนี่ยฝากเนี่ย
กองอีสาน สวัสดีครับฝากเด้อผมเจเจไกรศรกองอีสานครับเป็นหมอลำซิ่งเมืองอุดร เป็นพิธีกรอยู่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ แฟนคลับหลายอยู่
<laughs> อ่ะโอเคเนาะ
เออโอเคล่ะลืม
ครับ